ซอยจุพี่น้องมื้อนี้ เนื้อ แจ่วบีขมๆ อืม ตามด้วยสองเส้า แจ๋ว สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องไทยอุดรอีกแล้วนะครับวันนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ซอยจุครับ ซอยจุ ได้ซุ่มเลือดซุ่มไอ้เพียมน้ำนี่ครับ หัวกระสือมากนะครับไปตลาดเฝ้าไปตลาดครับยางมาท่านนะครับได้ซุ่มตับมานำมือนี่จดจวดน้ำกันครับ ก่อนจะเบิ่งคลิปก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด subscribe กันแล้วก็แชร์ได้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิพลาดคลิปใหม่ๆมาครับมาเนี่ยมาซอยจุร่วมกันเดี๋ยวสิเฮ็ดแก้วไปนำนะครับบ่เฮ็ดแก้วอยู่ เฮ็ดแก้วพริกผงแบบง่ายๆเลยครับ พริกผงครับ พริกผงแบบเผ็ดๆเลยสามส่วน ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึงครับ ผงนัว ขาดอันนี้คือ บ่แซ่บ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่จักครึ่งช้อนพอ <laughs> ตามด้วย ข้าวคั่วครับคั่วเองเลยครับนี่ใส่กระปูใหญ่หนึ่ง ข้าวคั่วจะครึ่งช้อนครับ ใส่หลายมันดูดน้ำ ที่สำคัญขาดบ่ได้ บีครับ <laughs> มื้อนี้ใส่บีขวดได้ครับเพราะบีอันนั้นเบิด สองช้อนเลยครับ ขมอำลำแซ่บ ใส่น้ำปลาสักหน่อยครับใส่หลายไปมันเค็ม อืม เดี๋ยวใส่ต้นหอมนะครับพอหอมนิดหน่อย ขมแซ่บ ซอยตอนบักใหญ่เลยความก็ได้ หนังค่อยคักมื้อนี้ อืม แซ่บตัวนี้ไหม ว่าบ่ค่อยเผ็ดปานใด อีกอย่างหนึ่งครับขาดบ่ได้ ค่อนข้างนี่คือบ่แซ่บเลยว่าต่อไป ฟังแต่เสียงลิ้นน่ะสิรู้แล้วครับ สองสาว <laughs> เออ แก้วเป็กซุ่มนี่ถือใจครับเหย้า ใส่อุ่มหนึ่งนี่ บิ้งเลย ไปครับบัดนี้จวนแล้วบัดนี้ ในเวลา เนื้องามๆครับมื้อนี้ มันไปไวสิได้เนื้องามมันไป มื้อเล็กน้อยนี่สิได้ซุ่มเสียดมันบ่แซ่บ อืม โอ้หวานเจี๊ยบเลยครับ เดี๋ยวลองสามสิบกีบบ้าง บ่มีกันแท่หน้าครับมื้อนี้ พอข้าว่ากันแท่หน้าเบิด สามสิบกีบพันตับครับ ไปสามสิบกีบพันเนื้อนี่ตับ อืม บ่ค่อยขมปานใดครับ สามส่วน พอดี สามสิบกีบทุกนี้อยากเหนียวแน่เลยครับผู้ใดเขียวดีผมแนะนำเลย อืม เหนียวอีดี เนื้องามครับ อันนี้ครับพลอยดีๆเลยครับซุ่มสามสิบกีบซุ่มเขาฟอกมานี่ พันเนื้อลองมึง อืม อืม ขมในมากขนาด นี่หันนั้นบ่เผ็ด ขึ้นเข้าไป เอาไว้กัดหลาย เผ็ด <laughs> บวกสองเลย ค่อยๆดีครับ ใส่สองบวกกินยังกับพลอยแล้วต่อไป อืม สุดยอดเลยครับเมนูนี้ซอยจุ จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องก็ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับสำหรับคลิปใหม่จะใช้ช่องไทยอุดรนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แล้วแรงแล้วครับ มันยิ้มได้ครับแต่ว่าสิ สิแก้มันนำสิลิ้นรั่วดีฟังมันรู้เรื่อง <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ